สวัสดีช่วง ค่ำๆนะครับ เวลา 16 นาฬิกามื้อนี้เข้าสู่ต้อนรับช่องทีมงานบ่าวแป้นซาวด์ Channel มื้อนี้ มาหาต่อพี่น้องคือเก่าละ คือเก่าคือเดิมกับทีมงานสายการบินนะครับ
หมาน
มันๆพี่น้องครับมาพ้อกันแล้วพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดหยังล่ะนะ
เอานี่แหละเอา เฮ็ดชนวนมัน
เฮ็ดชนวน
เฮ็ดชนวน
โอ้
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมัน
ว่าสิไปไล่แม่มัน
โอ้
บ่ให้แม่มันตายเลยแม่มันต้องอยู่คือเก่าเอาแต่ลูกมัน
อ๋อ
อยู่ธรรมชาติ
เอาแต่หั่ง
เอาแต่หั่ง นะครับ <coughs> ว้าปีนี้เขางามพี่น้องครับ
บ่ได้เอา
เขางามขนาด
เป็นไรอยู่เด้ สูง
เอานี่ละเอา หลายๆเนี่ยมันใหญ่เติบอยู่ มันใหญ่อยู่บ่ <laughs> มันใหญ่เติบอยู่พุ่น <laughs> แนวใดเนาะ
ท่านได้ไล่
ถ้าบ่ทันได้ไล่
บ่ได้แล้ว
บอกบ่ได้เนาะ
ท่านได้เห็นบอกบ่ได้แล้ว
แต่ตามเห็นก็สิต้นนั่นแหละพี่น้อง
แดงนั่นเนาะ
นั่นละต้นนั่นละที่ตามเห็นอยู่ป้ายพุ่น
มันสูงโพด
สูงโพด
แต่ง่าอยู่ข้างล่างยังบ่มีปัญญาเอา
<laughs> ไม่หักสามเทื่อพุ่นเนาะ
ไปใส่ญี่ปุ่นเนาะ
อ่ะพี่น้องเบิ่งวิธีการมัดพี่น้อง เอามัดแล้วก็ย่างหาได้บ่นี่ เอามัดแล้วก็ย่างหา เบิ่งพี่น้องนี่คือ วิธีอีสานบ้านเฮานะครับเอาต่อนะครับฤดูกาล หาต่อนะครับ เพื่อนะครับ
กินอาหารหาอาหารตามฤดู
เป็นอาหารตามฤดูแล้ววะ
เดือน 6กินไข่มดแดง
เดือน 6กินไข่มดแดง เดือน 4เดือน 5อีหยังกินหยังก็ เดือน 4เดือน 5ก็กินบักม่วงเนาะเออบักม่วง
เขียบก็มืดแล้วหนานี่โอ้ยังอยู่
ยังอยู่
เขียบยังอยู่
มันให้อยู่เด้อสาง อยู่บ่
มันใส่ไปเลยวะ ใส่ไปเลยก็ได้
บ่ทันเห็นซ้ำบ่แม่นบ่
เออยังทันเห็นอยู่เนาะ
<laughs> ยังบ่ทันเห็นป้าไปหาบ่นี่
เลาะเลาะเลาะ
เลาะเลาะ
มาเร็วหันมา
มาเร็วมัน
ต้นใดต้นนี้น่าจะมี
จังหวะอันดี เออ ดูต้นนี้มันน่าจะมีเนาะ นี่ต้น โอ้
มึง ทำเลแล้ว
เบิ่งทำเล
ว่ามันเหมาะอยู่เด้ ว่าสิมีเด้
ขอบคุณหลาย คลิปนะ
ทีมงานมาตรฐานนะครับ ทีมงานสายการบิน
เนี่ยมึงแม่นก่อนแม่นบินบ่
ไปทางใดล่ะแม่เห็นบ่ล่ะ
ของป่ามันเกิดนาจะเห็นอยู่เลยเนาะ จำดี นกเจ้าง่อยนี่ไปใหม่
เฮ้ย เฮ้ยแล้วนกเจ้า โอ้พุ่นโอ้บ่แม่นนกเจ้าดอกนกหยังดอกนั่น อันนกหยังก็นกกระสาใหญ่บ่ ดี มันเนื้อมันสิออกสีดำๆเด้ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องหาต่อพี่น้อง พุ่นน่ะไม่หยังแล้วน่ะ พุ่นพุ่นพุ่นในต้นทะแบงคือจัง ขาวๆหมอกๆอยู่พุ่น พุ่น พุ่น ขาวๆหมอกๆไอ้เพชร เห็นบ่
โอ้ยแม่นบ่
วะคือสิบ่
ตัวไม่ตกแค่น้อยนะ
เออมันสิทางหัวนอนหัวนอนน่ะนะนี่นี่นี่หมอกๆนี่ ย่างไปเบิ่งบ่
บ่แม่นดอก
เออบ่แน่ดอก
เดี๋ยวเผลอแต่ประตู มันออกแล้วพวกเขาเลยไหนบาดนี้ เอาอะไรกันพวกแหงกูเลยสิเขา
แม่นไหลเพชรเคยวะ นั่นห้างหนึ่งเทศ
อี
แม่นบ่ แม่นบ่
ระวังแต่ประตูละ มันออกได้แล้วก็ไหว
<laughs> ให้แม่มันคือบ่เห็นแม่มันหากินได้แล้วเนาะ
มาอัดคลิปนกอัดเครื่องนี่แหละ เยอะน้อยเกี่ยวกันได้อัดอีกเหรอ
โอ้พี่น้องเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่
เห็นแม่มันบินไปทางเลาะๆนี่เลย
บ่
นี่นี่แม่มัน
เฮ้ย
โอ้นี่นี่นี่เห็นแล้วแม่มันออกมาพี่พี่
เฮ้ย
ออกทางไหน
โอ้
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเห็นแม่นบ่
นี่แม่เต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้
โอ้นี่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 
โอ้มาแล้วพี่น้องเห็นแล้ว แม่นอยู่บ่นี่
แม่น
แม่น
แม่นเนาะ โอ้ห้างใหญ่เด้อวะ
งั้นเขาเอา ปุ่มเฟืองมาตัวมาเหรอบ่
จังหวะนั่นทีนี่โอ้ พุ่น แม่มันบินพี่น้อง ออดใหญ่คักเด้ เบ้ยหูออก หูออกทางไหนล่ะ
นี่แล้วตรงนี้
โอ้พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว
จำ
อันนี้ก็ โป้งเจ้าที่เจ้าทาง บอกแม่นางธรณีหน่อย นะครับ อยู่ให้อยู่หน้า ให้ปลอดภัยเอาง่ายๆได้หลายๆ ให้เนี่ยนะเต็มทุกด่าง โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าแต่ว่าน้อยๆ โอ้ยนี่ อ่ะมัน
เดี๋ยว นะ
หอดบ่
ก็เป็น เดี๋ยวตกปันบวกกลับเลยบัดสิมา เอาไปใส่อีก เอาเดี๋ยวเอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อนโอ้ปัดมา
วัดเบิ่ง
โอเคได้
หอดบ่ โอเคได้อย่าเฮ็ดแห้งมันตื่น ลงมาอ่ะพี่น้อง อยู่เหนือลมเด้อ เขาลองสูบยายังเดี๋ยวนะ เบิ่งก่อน ไปทางใดล่ะลม
ลงนิ่งลงนิ่งนิ่ง
นิ่งบ่ อ่ะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นการใส่ น้ำมัน ฟ้าบ่ฟ้าอยู่อ้ำข่อยบ่ เออข่อยให้เจ้าเนาะ ฉีดน้ำมันเอา มาเห็นนี่ก็เอาเลยได้พี่น้องนี่บ่ได้ว่าสิเอาไว้มือหลังเด้
ออกถึงมือมือนี่มาพอเห็น
พอเห็นพอดี
มาก็ ขึ้น
ต้นนี้บ่มีบ่
ให้
เจ้าของหน้าเพิ่นว่าเห็นบ่เพิ่นว่าเอาเลยเพิ่นว่า เห็นก็เอา ก็ใส่จังซี่แล้วมันสิบ่ค่อยเปลืองนะ เอาพี่น้องรอชม โอ้จังได๋คือมาอยู่แนวนี้วะโน่มาอยู่ไกลคนโน่
มาอันเขามาแล้วว่ามีของอยู่นี่
โอ้ เอาเลยบ่
เอาไฟ ดูเลย
จุดเลยบ่
เลย
เดี๋ยวไฟอยู่ไสบ่ เอาพี่น้องจุดก่อน
น้ำมัน
อยู่เหนือลมเด้อ
นั่นงูอยู่นี่ มีลม
ลมคือตึงเลยบ่มื้อนี้วะอ่ะจุดพี่น้อง
เหยียบไหมนะ โอ้ทอนี่
บ่ทั่วใช่ไหมหมอ
ใส่คือบ่ใหม่
อ่ะพี่น้องไป มันพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ๋อ โอ้ยแม่หลายยศพี่น้อง เอาขึ้นดีไอ้เพชรเอาขึ้นดีเอาขึ้นดี บ่ถึงหูมันวะ โอ้ยแม่มันพี่น้อง อันนี้มันตกลงสัตว์นี่นะ ฮะ ตกบ่ เออเนี่ย หมดแล้วแทงเลยบ่ แทงเลยว่าไอ้เพชร เอาไฟลงก่อน เอาอีกวะนั่นเอาอีกวะ เอาไฟลงก่อนเอาไฟลงก่อน เอาอีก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  เอาขึ้นเทิงได้จังไหน ขึ้นเทิงเลย เออ อย่าเผาแท่งเนี่ยอย่าเผาแท่ง พ่อเอาไฟลงเอาไฟลงอุ้ยคือใหม่จะเนาะ <laughs> เอาไฟลงเลยเอาไฟออก สูดออก ไฟลงแล้วพี่น้อง เออ แทงบิดเลยบ่นี่ งะออกอีกบ่ ให้หมู งะออกอ๋อพอแทงเลย อ่ะพี่น้องแทงกันได้บ่นี่ ให้โชคให้มานเอาง่ายๆ เอาเขาตรงๆเลยเพื่อน ยิกแทงยิกคือดึก ยิก เอ้ยแตกว่ะ ฮะ
ต้องมีไว้จังหน่อยเนาะ
เอาออกเดี๋ยว เอาออกใจพูดวะ ห้างก็เอาอีก ยังไหนหมูใหม่บ่
จุ่มเนี่ย
อ่ะพี่น้องเบิ่ง เป็นคนตา ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ มาก่อน โอ้เต็มจะเลย ให้กระสอบเด้อเอากระสอบวะ กระสอบยังไงคนน่ะ ยังเหลืออีกอยู่หั่น โอ้ใหญ่จนไป
ล่นบ่เบิดเด้ของเทิง
บ่เหมือน
เต็มเนาะ
เต็มอยู่ มันตกอยู่หั่นนำ โอ้เหีย
เอาเก็บเอา จะมีตัวเกาะ
เออแตก
เอา มัน
มาสูงๆเมานะ
ไปถึงสูง
เจ้านี่ พักกัน
อ่ะถ่ายนะ
ว่านั่นใส่รถหนึ่งวะ
เอาไฟล่นบ่ มันใหม่บ่หมด
มันใหม่บ่ถึงทางถึงมันก่อน
โอ้ยตาคูบาไว้เนี่ยเบี้ยเลย
หอดจอมมันใหม่หอดจอม
โอ้ยาเอาแห้งปวดเลย
แล้วตัวเดียวละ
เอาเล็กเกาะงาเลยบ่ ฮะ เอาเล็กเกาะงาบ่ โอ้
แตกหมด เอาแล้วมันก็ แตกหมดเลย
เดี๋ยวเล็ก เอามันมัดเล็กมันขึ้น
หล่นบุกเด้
เอาตีออกเอาเล็กนะโต๊ะเกาะเลย
เอาเล็กมัด งานแล้วให้
เหยียดมันเหยียดมัน
โอ้พี่ดอกใหญ่เต็มอยู่ว่าบ่เต็มเต็มเลย
บ่ง่ายบ่ง่าย
ฮะ
หล่นบ่เบิด ว้าวโอ้ ผู้กำกับก็รู้
บ่มันอันนี้เด้
นี่ละ
มันบ่ปูเด้มันเปียก
เออ
ขึ้นธรรมชาตินี่ ใหม่มันก็มีแงมพอดีมัน
ก็มียากแน่ง่ายแน่นะ
อืม
นวลไม่หรอครับ
อ่ะเท่านี้เปลี่ยนเขี้ยวมันนี่หับที่มันนี่
ลวดหายไป
เอาอยู่บ่
อยู่บ่ล่ะ
เอาหลุดอย่างนี้เอา
เอ้ยแมนบินเต็มเลยพี่น้อง
แน่บ่เป็นหยังบ่เสียหาย
บ่เสียหายเนาะต้องค่อยเก็บมันเนาะ
เก็บได้หมด
โอ้นี่ได้ตกลงนี่อยู่นี่
อันนั้นใส่กระสอบ เนี่ย ใหม่นี่ใหม่
อ๋อนั่นนะ
เปลี่ยนไป ตัวละกันคิดดูตัวนี้กัน
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้สักนี้ก่อน คลิปหน้าพอกันไหม อ่ะก็ต่อครับพี่น้อง ออกมาออกมาเจ้านั่นออกมา ออกมาก่อนออกมาเออน่ะออกมา ออกมา เออน่ะ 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 ไปแล้ว
ขึ้นเทิงแล้ว ไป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  ไปเห็นทางไหมไปไป
เดี๋ยวให้มันนิ่งก่อน อุ้ยเมลาย เต็มหัวไอ้หมูเลยมึงนี่ <laughs> ดีเลยจับเป็นมวยเนาะ
ยังมีแต่ผัดอยู่
เออ
โลก ว่าอัน ยังคืนแล้วเลยเด้นี่ ยังคืนบ่เห็นเลย
เมบ่ตายปานใดซั่นเว้ย แตกวะ แตกกันนะ
โอเคว่ามันขึ้นเทิงแล้วล่ะ
เอาสอบนี่บ่ล่ะ มาจากสอบ
สอบเดียว สอบเดียวหรือสอบอุ้ยเสียของ
โอ้ยมันหล่นเบิดมันเหนียวเนาะ
พี่น้องโอ้ย
ตัวนี้มันเหนียวอยู่ ขออภัยเด้อไปเฮ็ดทางไหม
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม โอ้มังไดเนี่ยให้เพชร ตกบ่หลายปานใดดอก พี่น้อง เก็บเอาเก็บเอา
โอ้ใหม่มันสุดพอดีเนาะ พอดีพอดี
ไปเฮ็ดทางไว้เฮ็ดทางไว้ พี่น้อง ไม่มันเต็มเลย ไม่ได้เก็บตัวนี้ ขอ ตกหมองใดนี่วะ ขอ โอ้ยแม่นบินเต็มเลยพี่น้อง
มันหลายๆอยู่หลายคือดี คือดีเออ
เกิดดีเกิดดี
อีกเดือนกว่าๆเด็กเกี่ยวเขาเด้เขาเฮ็ด
เขาเฮ็ด
สร้างเงื่อนสร้างซ่าน โอเคเปลูกหลาย
นี่ดินี่เต็มอยู่ คุณได้เพชรนี่พุ่นพุ่นอยู่พุ่นเออนะ
ๆมาได้ขาม
<laughs> เอากำปั้นทางกันเลยไปยัง <laughs> อ่ะเก็บพี่น้องวันนี้ นี่เก็บ มันเนี่ยนะเผาเนี่ยนะบ่หมดเนาะ
บ่หอด
เผาบ่หอดเทิงมันก็ได้ซ้ำนี้
มันสุด
เผาสุดแล้วมันสิกักออกเลยเนาะ เอ้ยแม่ลายอยู่พี่น้องเต็มเลยพุ่น บินอยู่ อย่ามาวุ่นวายเด้ <laughs> ถือกำปั้นดีเด้ <laughs> สู้กันจะเด้
กินองุ่นออกหลายอยู่เด้ องุ่นเสียบองุ่นงามอยู่ดอกองุ่นบ่เสีย องุ่นบ่บูดองุ่นบ่บูด องุ่นดีสวยงามพี่น้อง
สุดยอดครับสุดยอด เก็บเก็บพี่น้องเก็บ
กินหมดแล้ว
เลี้ยงหมดเลยเนาะ ถ้ามันเผาแบบ คือจังเมื่อวานนี่มันสิออกง่ายเนาะ โอ้ โอ้เฮียเฮีย
ตัวนึงตัวนึง
ก็เนี่ยนะคนนั้นต่อเลย ต้นตะแบง อยู่ ต้นตะแบงอยู่บ้านอยู่ในบ้านอยู่ทำเป็นจีนบ้าน ยังอยู่นะ ยังอยู่ยังอยู่
นี่ข้างในอีก
มีเน็บอีก หนักบ่
มันมา
หนักอยู่ พอได้พอได้ ให้เบิ่งโอ้พอได้อยู่ดอก ไปเอาอยู่หั่นอีก พี่น้อง ผลงาน โอ้งัวก็งามพี่น้องชมงัวไปพร้อม นะครับโอ้ย มันไงโพดบ่วะ ว่าหันวะ บ่แม่นมันเผาบ่สุดไง อ่ะพี่น้องชมบรรยากาศนะครับ เบิ่งแม่มันต่อ
ว่าเผาแล้วมัน บ่สุด
มันเผาบ่สุด
มันล่นบ่เบิดไง
แก่นี่ออกนะ
อ่ะกลับบ้านพี่น้อง โอ้ยยังวะ ให้เลยขึ้นมาหลังแกะออกมานะครับ
เอาเล็กนั่นดิมี
นี่น้องไข่ เออเหม็นบินมาเต็มเลยพี่น้อง
เมื่อแล้วไปหา ขออยู่เด้อให้มาเด้อ
<laughs> อ่ะเมื่อแล้วพี่น้องบ่เมื่อดอกสิไปอีกครั้งหนึง แม่มันบินหักเลย นั่นเด้แม่งยางไอ้เพชรนะ ไอ้เพชร ห้างนกและห้างยาง เต้นวานะ เห็นไหม เห็นบ่ ห้างนกและห้างยาง
บ่แม่นดอก มันยาวนะ แม่นยังสงสัยก็
ไงอยู่ เออ ฮะ โอ้ <laughs> เออ
มีเสือขึ้นคือนักขึ้นเผา
พุ้นเด้ พุ้นแนมเห็นอยู่พุ้น อ่ะ พี่น้อง เสร็จแล้วหนึ่งฮังนะครับ เดี๋ยวสิไปหาต่อพี่น้อง ไปหาเบิ่งอีก อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ อ่ะ รอชมอีกคลิปต่อไปพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
ให้มันมาอีกเด้อ
<laughs>